แต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีของดีเป็นของตัวเองจังหวัดสระบุรีนี่ก็มีแต่ของอร่อย
อย่าง
วันนี้จะขอพาทุกคนมากินสี่ร้านในสระบุรีที่บอกเลยว่ากินได้ไม่มีเบื่อ และแถมเมืองนี้ผู้คนใจดีมีแต่คนน่ารัก ขอเปิดด้วยร้านข้าวมันไก่เก่าแก่ที่อยู่คู่สระบุรีมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีร้านข้าวมันไก่รสนิยมป้ายสีที่จะไม่มีสาขาเป็นรุ่นที่
กับ ดำ
สาม แล้วข้าวมันหุงมาร่วนกำลังดีไม่มีแฉะ
ตัว
เนื้อไก่นุ่มหนังบางกรอบ กินคู่น้ำจิ้มของทางร้านเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ด ตัวไก่ทอดกรอบเขาก็ทอดมาดีไม่แพ้กัน จะได้ texture ทั้งความกรอบและความนุ่มของเนื้อไก่เราว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครมาสระบุรีเนี่ยก็ต้องแวะลอง เดินถัดกันมาอีกนิดนึงจะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเฮียเบี้ยวเจ้าเก่า ที่จะมีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบและเย็นตาโฟ แต่เราแพ้ทางให้กับก๋วยเตี๋ยวหมูเด็ก ๆ แบบนี้ที่เรียกได้ว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มมากเพียงแค่ใส่พริกเข้าไปนิดหน่อยคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจะหอมทั้งถั่ว เครื่องที่ให้มาก็มีทั้งหมูแดงตับไส้ฮือกล้วยบะหมี่ของที่ร้านก็เป็นแบบบะหมี่เส้นกลมลวกมากำลังดีและต้องยกให้เป็นขวัญใจของเราเลยกับหมูแผ่นแบบนี้ เดินต่อกันมาอีกนิดมาเจอกับร้านราดหน้าเจ้าเก่า กับร้านเลี้ยวตังไลท์ที่คนสระบุรีเนี่ยแนะนำและทุกคนเชื่อไหมว่าราดหน้าที่เห็นน้ำใสๆแบบเนี้ยแต่รสชาติเนี่ยไม่ใสตามหน้าตานะจะมีทั้งความเค็มความหอมกลมกล่อมใส่แค่พริกไทยไว้พอเลยเรียกได้ว่าโดนเข้าไปคำแรกนี่งงจริงๆงงในความอร่อยสมแล้วที่คนสระบุรีเนี่ยแนะนำเรียกได้ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยกินได้ทุกวันจริงๆราดหน้าร้านนี้ปิดท้ายด้วยของหวานในตลาดอย่างเจ๊หมวยไอศครีมที่จะเป็นไอศครีมเจ้าเก่าแก่ที่เขาขายมาเป็นรุ่นที่ สอง แล้วและที่เราเลือกมาก็จะเป็นไอศครีมกะทิสดเขามีโกโก้ด้วยนะทุกคนมาพร้อมด้วยเครื่องต่างๆ อย่างขนมปังสลิมและลูกชิดไอศครีมหอมกะทิกินไปพร้อมเครื่องต่างๆ เป็นเมนูปิดท้ายในสระบุรีได้ดี ในตัวเมืองสระบุรีเนี่ยมีอีกหลายร้านที่เราอยากจะไปลองมากๆเลยไว้คราวหน้าเราจะตามกลับมาเก็บให้ครบให้หมดเลยใครมีร้านไหนเด็ดๆในสระบุรีคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye